คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง รื่นเริงหัวใจเท่านั้น ไม่แนะนำให้หารายได้เสริมจากการเล่นเกม เด็กๆที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเฮียหมูกินเต็มนะครับ วันนี้เฮียหมูก็เตรียมงบมากันที่ หนึ่งพัน บาทกันนะครับนี่ครับ หนึ่งพัน บาทถ้วนเลยนะครับ เรามาอยู่กันที่ค่ายเกม Kingmaker นะครับ เกมค่าย Kingmaker ก็มีหลายเกมให้เลือกเล่นกันเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจเล่นนะครับ สามารถแอดไลน์ที่ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้เฮียหมูจะพามาเล่นเกมไฮโลไทยกันนะครับ เกมไฮโลไทยคูณเริ่มต้นอยู่ที่คูณสองนะครับ สูงสุดอยู่ที่คูณสิบกันเลยนะครับ ตัวคูณก็ลงทุกรอบกันเลยนะครับ อ่า ห้องมือฝึกหัดนะครับจะเป็นห้องขั้นต่ำสิบ บาท เดิมพันสูงสุดอยู่ที่ สามร้อย บาทกันเลยนะครับ ส่วนห้องมือใหม่จะขั้นต่ำอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทกันนะครับ ส่วนทางด้านของห้องมืออาชีพนะครับ เดิมพันต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ สูงสุดอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ และห้องสุดท้ายนะครับโคตรเซียนนะครับ เดิมพันต่ำสุดอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทกันเลยนะครับ โอ้โห คนเยอะอยู่นะครับห้อง แต่วันนี้เฮียหมูเตรียมงบมาแค่พันเดียวก็มืออาชีพไปแล้วกันนะครับ อ่า ห้องโคตรเซียนคนต้องสองร้อยกว่าคนนะครับ อ่าเรามาห้อง มืออาชีพดีกว่า งบเราน้อยนะครับ ห้องไม้ไม้นี้ก็ เฮียหมูก็ซ้ำไปต่ำดีกว่า ต่ำน่าจะมาละ เพราะสูงมาสามไม้ติด โอกาสออกต่ำเยอะกว่าต้อง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงออกโอกาสออกแค่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ คราวนี้ต่ำน่าจะไหลละ อ่ามาลุ้นกัน ห้า หนึ่ง สี่ สวยครับ ต่ำ
หนึ่ง
จะได้แค่ต่ำตัวเดียวนะครับเสียดายนะครับ
สี่
เราแทงน้อยขาดทุนไปสองร้อยเหมือนเลยนะครับ
ห้า
อ่านี่หมูก็ขอซ้ำต่ำเหมือนเดิมนะครับ โอเค ต่ำน่าจะไหลอยู่นะ น่าจะมี สามถึงสี่ ไม้นะ ถ้าให้เฮียหมูเดาๆนะ เพราะโอกาสออกต่ำมันต้อง สี่สิบ ฝานะครับ แล้วเมื่อกี้สูงมันเพิ่งไหลมาสามไม้ด้วย อ่า ยังไง สาม สอง สวยๆครับ ไม้นี้เรียบร้อยครับ นิ่มๆครับ สอง สามสาม
สอง
นิ่มๆไปเลยครับทุกคน
สาม สาม
นี่ครับวิธีอ่านก็ลองดูอัตราออกแล้วก็ดูที่เราออกไปเมื่อกี้ เมื่อกี้ออกสูงไปสามไม้เราก็มาย้ายย้ายมาต่ำกันเลยนะครับ อ่า ต่ำต่อเลยนะครับ ต่ำไหลครับ โอกาสออกต่ำเยอะกว่าต่ำน่าจะไหลต่อครับ ไม้นี้เฮียหมูมั่นใจเฮียหมูซ้ำต่ำเยอะๆนะ ซ้ำไปพันสองเลยนะครับ อ่ามาลุ้นกัน โอ้ตัวคูณลงสามต่ำยังไงสอง โอ้โห เรียบร้อยครับ สิบเอ็ดไฮโล
สอง
โดนแดกยับยับครับ
สี่
แต่ก็ยังได้ สิบเอ็ดไฮโล
ห้า
เราติด สิบเอ็ดไฮโลไว้นะครับ ลงไปที่ เก้าร้อย บาทเลยนะครับ โอ้โห จุกๆไปเลย ขอซ้ำที่ต่ำเหมือนเดิมนะครับ ต่ำน่าจะไหลอยู่ อ่าหมดหน้าตักไปเลยนะครับ ต่ำไหลต่อครับต่ำไหลต่อ เอาสัก แปดเก้าพันก็ยังดีนะกำไรอ่ะ ถึงว่าเนาะ ตัวคูณไม่ลงนะครับลงตรงสูงหมดเลยอ้าวหนึ่งสองสวยๆครับอย่างนี้สวยอ่าเรียบร้อยครับ นิ่มๆครับ โอ้โห นิ่มๆไปเลยนะครับ บวกมาอีกแปดร้อยครับโอ้โห ชิวๆครับชิวๆต่ำต่อครับ ใส่ต่ำจุกๆไปเลยครับมั่นใจไหมนี่ก็ใส่ต่ำจุกๆไป อ่าติดสองสามไปด้วย สามต่ำด้วยอ่านิ่มๆหน่อย อ่าสองต่ำไม่ใช่สามต่ำนะครับ อ่าเนี่ยต่ำมาได้สามพันแล้วนิ่มๆแล้วไม้หนึ่งอ่ะแน่นอนยังไงสี่จะบอกสูงอ่ะ โอ้โหหนึ่งมาช่วยชีวิตครับทุกคนหนึ่งมาช่วยชีวิตนะครับโอ้โหสามพันนะครับโอ้เราจะได้ตัวเดียวด้วยนะได้ต่ำตัวเดียวเลยนะครับโดดๆมาเลยครับบวกมาแปดร้อยนะครับโอ้ถ้าหนึ่งถ้าสองมาจบเลยครับ ยังมีหนึ่งมาโอ้โหรอดชีวิตมากขอย้ายไปที่สูงก่อนนะครับ ไม้นี้ย้ายไปสูงนะไม้นี้ย้ายไปสูงซ้ำหนักๆเลยไม้นี้ สูงน่าจะมาอยู่ไม้นี้ ต่ำมาสี่ไม้ติดเอ้ยสี่ไม้แล้ว นะครับ แล้วก็สิบเอ็ดไฮโลขั้นไว้ไม้หนึ่ง อ่าห้า อ่าสี่ห้าเต็มเต็มครับได้สี่ห้า สวยๆครับนิ่มๆด้วยได้ตัวคูณด้วยครับทุกคนบวกมา สามพันหกร้อย เลยนะครับตอนนี้ หกพันหกร้อย นะครับกำไร ห้าพันหกร้อย แล้วอ่ะนิ่มๆครับง่ายๆเล่นง่ายๆเลยครับเอาเศษหกร้อยแทงไปก่อน กำไร ห้าพัน นิ่มๆนะครับโอ้โหเล่นง่ายมากไฮโลไทยนะครับ ค่อยๆเล่นค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆเล่นนะครับ อ่ามาลุ้นต่อตัวคูณลงสูงนะครับคูณสองเอง โหต่ำชัวร์เลยเรียบร้อยครับโดนกินเป็นที่เรียบร้อย อ่า จะเลิกหรือจะไปต่อดีครับทุกคน แค่นี้ก็กำไรแล้วนะกำไรตั้งห้าพันแล้วนะ แต่เฮียหมูก็ว่ามันยังน้อยไปเนาะ เกมไฮโลไทย ค่าย Kingmaker นะครับสำหรับใครที่สนใจเล่นนะสามารถแอดไลน์ที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เฮียหมูก็ซ้ำไปที่ต่ำนะครับมั่นใจว่าต่ำน่าจะมาต่อนะครับพอเมื่อกี้ต่ำมาก็ซ้ำไปที่ต่ำพันสองร้อยบาท อ่าเรียบร้อยกินนิ่ม สองตัวเลยครับได้สองตัวเต็มๆเลยครับยังไงบวกไปที่เท่าไหร่ บวกมาอีกพันแปดครับตอนนี้เจ็ดพันแปดแล้ว ขอต่ำอีกสักไม้นะครับอ่า ถ้าต่ำมาอย่างนี้เฮียหมูขอซ้ำต่ำไหลยาวเลยครับ อ่ายาวๆครับ อ่าจุกๆไปจุกๆบวกยับยับโชว์หน่อย เกมไฮโลไทยค่ายคิงเมเกอร์เกมนี้นะครับเฮียหมูบวกบ่อยมากเลยนะบวกแทบทุกวันเลยนะ อ่าสามสี่ อ่าเรียบร้อยครับ เต็มคาราเบลครับไปสูงหมดเลย นานๆทีจะลบนะครับส่วนใหญ่บวกนะครับถ้าเล่นใจเย็นๆค่อยๆเล่นไปเล่นๆไปนะครับ อ่ามาซ้ำต่ำต่อนะครับเล่นง่ายครับคอยดูแถวดูหน้าออกว่ามันจะออกอะไร ต่ำหนักๆนะครับเฮียหมูมั่นใจไม้นี่ต่ำไปสามพันเลยนะครับ จุกๆไปเลยนะถ้าได้มาก็หกพันเลยนะไม้เดียวหกพันนะครับตัวเดียวหกพันต่ำหกพันนะครับมาลุ้นกันต่อ หนึ่งสองอ่ะเรียบร้อยครับอย่างนี้เรียบร้อยครับต่ำบวกมาแล้วหกพันนะตอนนี้ที่เหลืออีกยังไงที่เหลืออีกยังไง ที่เหลืออีกโอ้บวกมาพันสี่พันห้าเลยนะครับ โหลิ้นพันเลยครับเห็นยอดทีเดียวลิ้นพันเลยนะครับโอ้โหหมื่นหนึ่งแล้วครับนิ่มๆครับทุกคน ไม้นี้ไม้สุดท้ายครับ เอาเศษเล่นแล้วนะครับกำไรเก้าพันนิ่มๆครับ โอ้โหสบายครับ โอ้โหนิ่มๆไปเลยวันนี้ชิวๆเลยตัวเบามาขึ้นมาเยอะเลยนะครับ มา ต่ำไหมต่ำไหมเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยครับสูงโอเคไม้นี้ก็ไม้สุดท้ายแล้วพอแล้วครับเราก็ได้กำไรมาที่ เก้าพันสองร้อย บาทนะครับโอ้โหกำไรท่วมท้นเลยนะครับสำหรับใครที่อยากบวกอยากตามเหมือนเฮียหมูนะสามารถแอดไลน์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เฮียหมูขอตัวลาก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮียหมูด้วยนะครับ เก้าพันสองร้อย นิ่มๆครับทุกคนสวัสดีครับ